ตี
มา
ตักลิ้นตี
ไม่มีคนไหน ไม่เคยผิดพลาด คนที่ไม่เคยผิดพลาด
ได้ เสียบรถอันนั้นนะ
คือมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เสียบไปเลย
คนเราขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ครับ
โอ้ยบ่ได้เสียบเลย
มีลองผิดมีลองถูก
คุยอะ
สิ่งที่สำคัญ เรียนรู้อยู่กับมันครับ
วู้ตายแต่หัก
พร้อมหรือยัง พร้อมจะสู้กันหรือยังครับ
อันนี้
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เอฟ ซี
โย่เฮ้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  เป็นกำลังใจ ให้หนุ่มสาวโรงงาน
นี่หึงอยู่
ที่ทำงาน ต่างจังหวัดทุกคนทุกท่านด้วยเด้อ
เฮ็ดเนี่ยกับปะจะว่านะ เอามาเฮ็ดซะเลย
สู้กันไปต่อครับ เหนื่อยก็แค่พัก
หนังปลา มันนึ่งซะเลย
สู้เพื่อคนข้างหลังครับ
อ๋อเสียก็โอ้ย อ๋อเหาะนี้ก็ เอาแต่ยังกี่เปียงนี่
เฮ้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 ชะ
โอ้ย หายไส้
เฮ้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  มาหนุ่มสาวโรงงาน ยืนอยู่ตรงไหนชูมือขึ้นหน่อยแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ สาวแก่แม่ไม้อยู่มุมไหน ลุกขึ้นเต้นเลย เฮ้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  วันหยุดสุดสบายครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากพี่น้อง ยังไงก็แล้วแต่ สู้กันต่อไปเด้อ เหนื่อยก็แค่พักครับมีกำลังสู้ต่อ ถ้าสิ่งไหนทำแล้วมันไม่ไหว เดินถอยออกมา ตั้งหลักแล้วเริ่มใหม่ครับ เฮ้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 ชะ ดังที่เขาบอกว่า คนที่ไม่เคยผิดพลาด คือคนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ฉะนั้นแล้ว พวกเราอย่าท้อครับ ตราบใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ สู้ให้สุดมือ ยืนให้สุดตีน เหนื่อยท้อก็แค่พักครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนทุกท่านเด้อ
พอดีครับเจอใหม่แล้วครับ เฮ็ดยังปะ เฮ็ดฟางอย่างเดียว นี่นะครับ เสียมเนอะ นี่นะครับเชื้อเชื้อเห็ดฟางนะครับ
นี่แหละครับผม ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
โอ้หายไม่ได้ครับเข้าไปไม่ได้ครับร้อน นี่ครับ
ยังไงก็ฝากเสื้อด้วยเลยกันครับ รอบนี้ ใหม่ล่าสุดโปรโมชั่นครับ
นี่ก็เป็นที่ นึ่งเชื้อเห็ดนะครับ
ซื้อเสื้อ แถมสติกเกอร์ให้ด้วยครับ
นี่ครับ ผมมารอบนั้นยังไม่มีนะครับ
สติกเกอร์มาแล้วครับผม
เพิ่งทำครับ
มีสองลายให้เลือกครับมีแบบกลม
นี่ครับ
และแบบแนวนอนฮะ ชอบแนวไหนสั่งเสื้อแจกทันทีครับ
ได้ไหมนะ
เสื้อใส่สบาย คลายความร้อนครับใส่แล้วสนุกใส่แล้วเต้นคนเดียวครับ
อันนี้นะครับ ผมมาเห็นพอดีครับ
เพราะเสื้อมีชื่อรุ่นว่า
ผมนึกว่า
ใครไม่สนุกฉันสนุกคนเดียว
ที่ต้มเหล้านะครับ <laughs> เหมือน ฮะ ไม่รู้อยู่นะดิ
เอวมาเอวมา
เนี่ยครับเหมือนที่ต้มเหล้าบ้านผมเลยนะครับ แต่เป็นที่ไม่อยากก็เคยนี่หรออ่ะ
และขอบคุณไปยัง
เอา
ที่งานผลงานเพลงด้วยแล้วกันครับ
มาสมือไม่รู้ดิ ที่
ดีเจเอสอาร์
นึ่งเชื้อเห็ดนะครับ
ดอทคอม ครับ ขออนุญาตนำมา
พอดีครับผมก็กำลัง
entertain ต่อและกันเด้อ
กำลังหาไอ้ถังแบบนี้อยู่นะครับ
หาฟังได้ครับ ในช่องทาง YouTube
ที่ผมทำไอ้ เอาถุงพลาสติกมาใส่แล้วมันเป็นน้ำมัน
เต็มเต็มว้าวท่าน
เฮียแป้หนึ่งหก
เอาเต็มอีกแล้ว
แปดครับผม
เอา ใส่ได้ปะนะ เอาเดี๋ยวมือ
ลงไปองค์ใหญ่ใส่หึ่งบะ
นี่แหละครับผม ความสนุกสุขสบายของเรานั้น
ต่อใช่ใช่องค์ใหญ่ก็ดี
ไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับ
องค์ใหญ่ปลาบ่มีเรื่องว่าจะจะเอาละมะ
ความอ่อนไหวของแต่ละคนเด้อ